ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ เรามาทำเครื่องดื่มดับร้อนกันดีกว่านะคะ ก็ได้มะยงชิดมาจากโรงเรียนของน้องจัสมินนะคะ เราก็จะมาทำมะยงชิดโซดากันค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย
อร่อยมากๆเลยชื่นใจมากเลยค่ะ เหมาะกับ ดื่มเวลาในหน้าร้อนค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะมาปอกมะยงชิดกันก่อนนะคะ ปอกมะยงชิด
เออ
แช่น้ำไว้นะคะใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อนนะ
เพราะว่ามะยงชิดเขามียางของเขานะคะ หน้าร้อนของไทยนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราอ่ะจะได้ชิมผลไม้หน้าร้อนมากมายหลายชนิดเลยนะคะ
ทานได้เลยครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเจ้ามะยงชิดนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นผลไม้รสเปรี้ยวอมหวานนะคะ เขาไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ เขายังคงให้ความสดชื่นกับเราด้วยค่ะ นอกจากมะยงชิดจะคลายร้อนให้ความสดชื่นกับเรานะคะ เขายังมีประโยชน์มากมายค่ะ อย่างเช่น เขามีวิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ ที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรง ป้องกันเลือดออกตามไรฟันด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เขายังมีวิตามิน เอ นะคะ ที่ช่วยบำรุงสายตา เบต้าแคโรทีน แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ และเจ้าสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นตัวที่คนรักสวยรักงามต้องการมากนะคะ เพราะเขาช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ และทุกคนทราบไหมคะว่ามะยงชิดค่ะ เขามีลักษณะคล้ายๆกับผลไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือมะปรางหวานค่ะ แต่เพียงแค่มะยงชิดเขาจะมีผลที่เรียวกว่านะคะ เวลาเลือกซื้อเราต้องดูให้ดีเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่เลือกทำมะยงชิดโซดานะคะ นอกจากเขาจะมีสีส้มสวยแล้วนะคะ เขายังมีรสเปรี้ยวอมหวานนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของมะยงชิดอ่อนๆนะคะ เมื่อผสมกับโซดาเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ จะได้รสชาติที่เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ใครที่มีมะยงชิดติดอยู่ที่บ้านนะคะ ลองทำเมนูนี้รับประทานเพื่อดับร้อนคลายร้อนช่วยได้ส่วนหนึ่งเลยค่ะ ลองดูนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มะยงชิดโซดาค่ะ เดี๋ยวเราตกแต่งด้วย ไมมิ้นหรือสะระแหน่อีกนิดหน่อยนะคะ จะได้กลิ่นหอมสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้หม่ามี้แพรต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะ
วันวันนี้เราจะมาชิมมะยงชิดโซดากันนะคะแต่ก่อนแรกเราต้องคนก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หม่ามี้แพรเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คนนี้ก็ได้ให้มันผสมกันหรอก อร่อยมากๆเลยชื่นใจมากเลยค่ะ เหมาะกับดื่มเวลาในหน้าร้อนค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ